จุดหนึ่งที่การศึกษามันทำให้คนเรามีความสุขได้เนี่ยผ่านเรื่องเงินก่อน
ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ Tell Me Why
พอดแคสต์ที่จะพาเราไปตอบคำถามชวนสงสัยในชีวิตด้วยหลักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมและความสุขพร้อมงานวิจัยที่น่าเชื่อถือ
ที่จะทำให้เราเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังพฤติกรรมการตัดสินใจและความคิดต่างๆ
ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้นได้เข้าใจตัวเองได้มากขึ้นและที่สำคัญเข้าใจคนอื่นๆในสังคมมากขึ้นด้วย
สวัสดีครับคุณเบียร์
สวัสดีคุณโสพล
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกคนนะครับกลับเข้าสู่รายการ Tell Me Why นะครับ รายการพอดแคสต์ที่จะมาพูดถึงเรื่องความสุข แล้วก็เรื่องของเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจนะครับคนที่อยู่ข้างๆเราแล้วก็ตัวเราเองมากขึ้นด้วยนะครับ วันนี้ครับกลับมาเจอกันอีกครั้ง อยากจะมาชวนคุณเบียร์คุยเรื่องประเด็นของการศึกษา
ครับ
แล้วก็ประเด็นเรื่องความสุขเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณเบียร์เนี่ยค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญแล้วศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ ผมก็อยากจะมาชวนคุณเบียร์คุยเนี่ยแหละครับว่าแบบที่จริงแล้วอะครับเรื่องของการศึกษาเองหรือว่าสิ่งที่เรามีหลักการเรียนวุฒิการศึกษาต่างๆเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความสุขในชีวิตของเราบ้างไหมครับคุณเบียร์
คือถ้าเกิดเรามองดูในเชิงเศรษฐศาสตร์ก่อนนะครับว่าทำไมเราเรียนไปทำไม
อ่าครับ
นะครับเอางี้ก่อนเลยคือทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราจะมองว่าการเรียนเนี่ยมันเหมือนกับการลงทุนอย่างคือคล้ายๆว่าลงทุนมนุษย์ว่าง่ายๆ
อืม
คือลงทุนมนุษย์คือเราไปเรียนเพื่อที่จะได้ทักษะ นะครับจะได้ความรู้เนี่ยเพื่อที่ว่าพอเราเรียนเสร็จปุ๊บเราออกมา เรามีงานทำเรามีรายได้เข้ามาอันนี้เป็น ทฤษฎีหลักๆของเศรษฐศาสตร์อันแรกๆนะครับเขาไม่ได้พูดถึงความสุขเลยนะเขาพูดถึงแค่ว่ามันทำให้เรามีรายได้มากน้อยขนาดไหนอันนี้เป็นทฤษฎีแรกแล้วเขาเรียกว่าทฤษฎี Human Capital Investment แต่มันก็จะมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันกับการลงทุนเลยมันเกี่ยวข้องกับว่าการศึกษาเนี่ยมันสะท้อนอะไรบ้างในตัวของเรานะครับคือเหมือนกับว่าถ้าเราจะไปทำงานเนี่ยคนที่จะมาเลือกเราไปทำงานเขาอาจจะไม่รู้ว่าเราเก่งมากน้อยขนาดไหนการศึกษาเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณอย่างหนึ่งว่าเนี่ยเฮ้ยถ้าเราเข้าไปเรียนนะเราเรียนออกมาได้ เกรดดีๆปริญญาดีๆมันเป็นเครื่องส่งสัญญาณอย่างหนึ่งให้ คนที่อาจจะมาจ้างเราในอนาคตรู้ว่าเอ้ยคนนี้มันเก่งซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยมันก็ส่งผลคล้ายๆกันตรงที่ว่ามันทำให้เรา รายได้มากขึ้นอันนึงเป็นการลงทุนอีกอันนึงเป็นแค่การส่งสัญญาณที่มันอาจจะไม่ได้การศึกษาอาจจะไม่มีคุณค่าอะไรเลยแต่ว่ามันเป็นเครื่องส่งสัญญาณอย่างเดียวนะครับแต่อย่างน้อยคือมันทำให้เรามีรายได้ที่มากขึ้น คำถามก็คือว่าหนึ่งก่อนเลยว่ามันแล้วมันเกี่ยวข้องกับความสุขยังไง มันมีผลงานวิจัยที่พบค่อนข้างเยอะมากนะครับว่าคนที่เรียนจบการศึกษาแค่ไฮสคูลก็ได้ นะครับหรือว่าปริญญาตรีก็ได้ ส่วนใหญ่เขาจะมีรายได้ที่มากกว่าคนที่ไม่ได้เรียนสูงในเชิงของเศรษฐศาสตร์คือผมไม่อยากจะพูดถึงในเรื่องที่มันเทคนิคมากเกินไป
อืม
แต่ว่าเราโชว์เห็นได้เลยว่าไอเนี้ยมันเป็นเขาเรียก causal effect คือว่า เหมือนกับว่าเราให้การศึกษาโดยที่เขาอาจจะไม่ได้อยากก็ได้ แต่พอได้ปุ๊บ โอ้โหเขามีรายได้ที่สูงขึ้นนะครับมากกว่าคนที่ไม่ได้การศึกษาในตรงนั้น
ครับ
อันนี้เราพบได้ทั่วโลกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่จริง ใช้เวลาในโรงเรียนปีหนึ่งมันจะ convert ไปเป็นประมาณรายได้ที่สูงขึ้นมัน 10%แล้วไม่เกี่ยวข้องความสุขตรงที่ว่าเงินเนี่ยมันสำคัญต่อความสุข เพราะฉะนั้นจุดหนึ่งที่การศึกษามันทำให้คนเรามีความสุขได้เนี่ย ผ่านเรื่องเงินก่อน ผ่านเรื่องรายได้อันนี้ง่ายๆเลยผมว่าเชื่อว่าไม่ต้องให้นักเศรษฐศาสตร์ผมมาเล่าให้ฟัง
อืม
คุณโสพลก็ยังพอเข้าใจได้แต่ว่ามันมีมากกว่านั้น
อืม
เพราะว่าการศึกษาเนี่ยเรายังพบได้อีกว่ามันมีผล พลอยได้ที่ไม่เกี่ยวกับเงินเลย ยกตัวอย่างเช่น คนที่มีการศึกษาสูงๆนะครับ ที่สมมติว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสามารถของเขาเลย มันเกี่ยวว่าเป็นตัวการศึกษาอย่างเดียวนะครับ คือเหมือนกับว่าเราเปรียบเทียบคนที่มีความสามารถเท่ากัน คนหนึ่งมีการศึกษามากกว่าอีกคนหนึ่ง การมีคุณวุฒิเนี่ย มันมีผล พลอยได้ก็ได้ ที่เป็นผลบวกกับสุขภาพ ของคน นะครับ คือ health เนี่ย เหมือนกับว่าคนที่เราพบว่าคนที่สำเร็จการศึกษา สูงสูง มักจะมีพฤติกรรมทางด้านสุขภาพที่ดีกว่า คือเขาจะเป็นสูบบุหรี่น้อยกว่า เขาจะมีทานอาหารที่ดีกว่านะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับเงินด้วย คือทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราเชื่อว่ามันมีเขาเรียกว่า productive efficiency กับ allocation efficiency คือว่า เราสามารถ เลือกในสิ่งที่ดีกว่าให้กับเราได้ เรามีความรู้ที่มากขึ้น เรามี awareness ที่มากขึ้น ว่าอันไหนดี
ครับ
อันไหนที่ไม่ดีต่อสุขภาพของเราครับ แล้วเราก็รู้ว่าสุขภาพเนี่ยมันมีผลพลอยได้ที่สำคัญต่อความสุข ใช่ไหมครับ อันนี้อ่ะสองอย่างละ
อือฮึ
รายได้ สุขภาพ อีกอันหนึ่งคือ social คือเราพบว่าคนที่มีการศึกษาสูงๆเนี่ยเขาจะมีอย่างอื่นด้วย อย่างเช่น อาจจะมีเพื่อนฝูงที่คุณภาพที่ดีกว่าก็ได้ เพราะว่าเรามักจะมีเพื่อนที่มีการศึกษาที่สูงๆพอๆกันกับเรา โอกาสที่จะแต่งงานก็มากขึ้น
อือฮึ
ด้วยนะครับ เป็นต้นนะสรุปพูดง่ายๆเนี่ยคือถ้าเกิดเราดูในเชิงของเราพูดว่ากลไก ที่ การศึกษามันจะทำให้เรามีความสุขได้เนี่ยมันมีหลายอย่าง มีรายได้มีสุขภาพมีโซเชียลนะครับมีการสังคมนะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานด้วย
อืม
แต่ว่าเวลาเรามาดูเรื่องของความสุขเนี่ยสมมติว่าผมเป็นนักวิจัยนะแล้วผมอยากจะรู้ว่าการศึกษาเนี่ยมันทำให้คนมีความสุขมากไปกว่าไอ้พวกกลไกพวกนี้หรือเปล่าเหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมติเราเปรียบเทียบคนสองคนนะครับ
ครับ
คนสองคนเนี่ยมีรายได้เท่ากันนะมีสุขภาพพอๆกัน
อือฮึ
นะมีโซเชียลสังคมพอๆกันนะครับ แต่คนนึงมีการศึกษาที่มากกว่าอีกคนหนึ่งเนี่ย เราพบว่าอย่างน้อยคือในประเทศอังกฤษนะ การศึกษามากขึ้นมันไม่ได้ทำให้คนมีความสุขมากไปกว่าพวกนี้เลย
อืม
นะแต่ง่ายๆนะครับคือว่า ไอ้คุณวุฒิหรือการศึกษาเนี่ยอย่างน้อยคือใน หลายๆประเทศในบางประเทศผมยังไม่พูดถึงประเทศไทยนะแค่ว่าอย่างเช่นอังกฤษเนี่ยคนที่มีการศึกษาสูงๆเนี่ย ถ้าเรา hold everything else constant คือว่าให้ทุกอย่างมันเท่ากันหมดเลยไม่ว่าจะรายได้อย่างอื่นเนี่ยที่มันเป็นผลพวงมาจากการศึกษาเนี่ยเท่ากัน
ครับ
คุณวุฒิการศึกษาไม่ได้ทำให้เรามีความสุขมากเกินไปกว่านั้น แถมถ้าเรายังดูเรื่องของ job satisfaction หรือว่าความสุขในที่ทำงานด้วยเนี่ยเรากลับพบว่าคนที่มีการศึกษาสูงๆนะ
อือฮึ
เมื่อเปรียบเทียบกันแต่มีรายได้เท่ากันนะ คนที่ มีการศึกษาสูงกลับ ไม่ชอบงานที่เขา เหมือนกับว่ามีความพึงพอใจในงานที่เขาทำน้อยกว่าด้วยซ้ำไป
อืมย้อนแย้งเนาะ
ย้อนแย้งมากสรุปง่ายๆนะคือในข้อตรงนี้ก่อนนะครับคือว่าในสังคมโดยเฉพาะสังคมใน Western Society เนี่ยคือการศึกษาถามว่า มีประโยชน์ไหมมีประโยชน์มากๆในเชิงของรายได้ในเชิงของสังคมในเชิงของอย่างอื่นนะครับแต่ถ้าเรามีพวกนั้น พร้อมเพรียงแล้วเนี่ย
อือฮึ
การศึกษามันไม่ได้ช่วย อะไรมากต่อความสุขของเราอาจจะทำให้เราเครียดมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
อืม
นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยผมว่ามันเป็นเพราะว่า จริงๆเราเข้าใจได้นะคือสมมติว่าคุณโสพล มีเพื่อนคนหนึ่ง นะครับสมมติคุณโสพลเหมือนกันทุกอย่างเลย
ครับ
รายได้ก็เท่ากันตำแหน่งก็เท่ากันแต่งงานแล้วทุกอย่างสุขภาพพอๆกันแต่คุณโสพลเรียนสูงกว่าอีกคนหนึ่ง
อือฮึ อืม
คุณโสพลรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วทำไมการศึกษาเรา
ทำไม แล้วกูเรียนสูงไปทำไมวะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคุณเบียร์อ๋อเออเออเข้าใจละ
<laughs> ใช่ ประมาณนั้น ใช่ไหมทำไมเขาได้เงินเท่าเราอะ คือคำอธิบายอย่างหนึ่งแต่ผมไม่ได้บอกว่าอันนี้เป็นมัน apply ทุกๆที่นะเพราะผมเชื่อว่ามันมีอีกหลายๆประเทศ ผมจะไม่ได้มีประเทศไหนบ้างนะครับแต่ว่ามันจะมีหลายบางประเทศที่แม้แต่ว่า เราแบบ hold constant พวกกลไกเหล่านั้นที่การศึกษาซื้อให้เนี่ยแต่เราก็ยังเห็นการศึกษาเนี่ยมันมีผลต่อความสุขอยู่เป็นผลบวกด้วยซึ่งก็มีคนไปทำวิจัยต่อ แล้วเขาพบว่า ไอ้การศึกษาเนี่ย มันมีผลบวกก็จริงแล้วก็ beyond over and beyond คือว่ามากกว่ากลไกต่างๆที่มันซื้อให้ แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างมันกับความสุขเนี่ยมันขึ้นตรงอยู่กับว่ามันมีคนอื่นๆอีกกี่คน ที่มีการศึกษาเท่าเราหรือสูงกว่าเรา พูดง่ายๆคือว่าเขาพบว่าถ้าสมมติว่าคุณโสพลเป็นคนเดียวที่มีการศึกษาที่สูงและคนอื่นมีการศึกษาต่ำกว่าคุณโสพลทุกคนอย่างเงี้ยคุณโสพลมีความสุข แต่เมื่อใดก็ตามคุณโสพลแบบว่ามีคนอื่นมีการศึกษามากกว่าคุณโสพลปุ๊บการศึกษาของคนอื่นเนี่ยมันทำให้คุณโสพลมีความสุขน้อยลงในหลายๆประเทศและผมเชื่อว่าที่เมืองไทยด้วยมันเป็น status good คือคนเราใช้มันในการเปรียบเทียบเรามีหน้าตาในสังคมมากน้อยขนาดไหน
อือฮึ
เรามีเพราะว่ามันเปิดทางได้เยอะอย่างเช่นเราเข้าใจว่าอย่างที่คุณโสพล กล่าวในตอนแรกว่าในทำไมในสังคมเมืองไทยเนี่ยเราชอบคำนำหน้าจังเลยอย่างที่เราเคยพูดใน
อาใช่ครับ
episode อื่นนะ
อือฮึ
แต่จริงคุณวุฒิเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับเพราะว่าหนึ่งคือ มันเป็น signal ไม่ใช่แค่ signal ให้กับคนที่จะมาจ้างงานเราแต่เป็น signal กับคนอื่นในสังคมว่าเฮ้ยเราเก่ง ขนาดไหนทั้งๆที่จริงมันอาจจะไม่ได้สะท้อนมากถึงขนาดนั้นก็ได้คนเราใช้มันเป็น status symbol ซึ่งพอมันเป็น status symbol ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีเขาเรียกว่า zero sum game คือว่า ถ้าผมมีการศึกษาที่สูงกว่าคนนึง ผมมีความสุขมากขึ้นแต่คนนั้นมีความสุขน้อยลงบวกกันบวกลบคูณหารกันก็เท่ากับศูนย์ นะครับเขาก็อาจจะพุชของตัวให้เขาให้เพิ่มให้กับเท่ากับผมมันก็เท่ากับศูนย์อยู่ นะครับเพราะว่ามันก็ไม่มีใครได้ใครเสียสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าสังคมของเรามันจะไปทางนั้นเนี่ย มันก็จะส่งผลไปถึงเหมือนกับสมัยก่อนเนี่ยคนจบปริญญาตรีถือว่าเก่งเนาะพ่อคุณแม่ของผมรู้สึกว่าจะจบก็จบปริญญาตรีกัน2คนแต่ว่าน้อยคนนะ คือเราก็มาจากพ่อแม่ผมมาจากบ้านนอกด้วยแหละ ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จบปริญญาตรีสมัยผมสมัยคุณโสพล จบปริญญาตรีถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
มันต้องมีปริญญาโท ถูกไหมครับ
ครับ
พอมาสมัยนี้อาจจะเป็น ปริญญาเอกแล้วก็ได้ถึงแม้ว่าไอ้ปริญญาเอกนี่มันไม่ได้มีค่าอะไรมากไปกว่า จริงๆนะเป็น status symbol ของเมืองไทย
มันทำให้ผมคิดถึง หนังสือบทหนึ่งของ Morgan Housel ครับเรื่อง Psychology of Money อะครับเหมือนคล้ายๆกับว่า
ครับ
สุดท้ายแล้วอะชีวิตของเราถ้าสมมุติแบบทุกคนมีเท่าๆกันอะ เราก็ คือถ้าสมมุติแบบมันไม่ได้โดดไปเลยอะไรอย่างงี้นะชีวิตของเราเนี่ยมันก็ยังจะถ้าสมมติเทียบกับคนอื่นข้างๆบ้านอะไรเงี้ยครับถ้าสมมติแบบคนทุกคนแย่เท่ากันอะเราก็จะมีความสุข
อืม ครับ
หมายความว่าถ้าสมมติแบบทุกคนแบบแย่ๆเท่าๆกันอะไรเงี้ยครับเราก็จะมีความสุขแหละก็คือแบบเราก็ไม่ได้ใช้เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตเราขาดอะไรเพราะว่าทุกคนแม่งก็แย่เท่ากันอันนี้คือเขาเปรียบเทียบในช่วงแบบหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอะไรเงี้ยครับช่วงแบบปี1950อะไรประมาณนั้นเขาเรียกว่าช่วงยุคทองของอเมริกาเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ เขาก็บอกว่าคนสมัยเนี้ยชอบพูดถึงว่าช่วงปี50เนี่ยเป็นช่วงที่ดีจังเลยอะไรเงี้ยครับเหมือนคล้ายๆกับว่าช่วงนั้นแบบคนก็จะพยายามแบบ
อืม
nostalgia ว่าแบบพยายามพูดถึงยุคก่อนๆว่าเนี่ยสมัยก่อนนะแบบชีวิตดีกว่านี้อีกซึ่งทั้งๆที่เรารู้แหละว่าสมัยก่อนชีวิตไม่ได้ดีกว่านี้นะคือแบบเรารู้ว่าการเข้าถึงพวกแบบน้ำประปาเรื่องแบบไฟฟ้าเรื่องแบบยารักษาโรคหรือว่าอะไรก็ตามอะครับคือสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยเราต้องบอกว่าสมัยเนี้ยคือแบบดีกว่าสมัยก่อนแบบเทียบกันไม่ติดแต่ว่าทำไมคนถึงยังคิดว่าสมัยก่อนเนี่ยดีกว่าปัจจุบันเพราะว่าเขาก็บอกว่าเป็นเพราะว่าไอ้ตัวคนสมัยก่อนอ่ะมันไม่ได้ดีอ่ะคือแบบชีวิตคนอ่ะมันก็แย่เหมือนกันก็คือแบบเวลาจะไปโรงพยาบาลก็ไปโรงพยาบาลที่เดียวกันใช่ไหมครับเวลาจะแบบไม่สบายอะไรเงี้ยก็เจอหมอคนเดียวกันแต่ว่าพอมันเริ่มมีความเหลื่อมล้ำพอมันเริ่มมีแบบกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่ไปมีเงินมากขึ้นแบบมากขึ้นกว่าคนทั่วไปอะไรเงี้ยครับมันก็จะเริ่มแบบเห็นความแตกต่างละว่าไอ้คนที่แบบรวยๆอะไรเงี้ยครับก็อาจจะแบบไปหาหมอที่ดีกว่าหรือว่าเข้าไปหาหมอในเมืองหรือว่าอะไรเงี้ยครับเขาก็จะเริ่มมีอาจจะแบบไปซื้อบ้านแบบติดทะเลสาบเพื่อที่จะไปพักผ่อนช่วงแบบวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรเงี้ยครับซึ่งพอมันเริ่มมีความแตกต่างปุ๊บอะครับคนก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตฉันแย่จังเลยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ อืมจริง
ก็เหมือนอย่างที่คุณเบียร์บอกอะครับพอ
ใช่ครับ
สมัยก่อนอะการมีปริญญาตรีถือว่าโอ้โหแม่งแบบสุดยอดมากเลยอะเป็นอะไรที่แบบนั่นมากใช่ไหมพอมีปริญญาตรีปุ๊บมันก็ทำให้คนสมัยก่อนมีความสุขถูกไหมครับเหมือนที่คุณเบียร์บอก
ครับ
แต่ว่าพอเป็นสมัยเนี้ยทุกคนมีปริญญาตรีหมดมันก็ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขละเพราะว่าทุกคนมีเหมือนกันทุกคนมีปริญญาตรีเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแล้วไอ้มันกลายเป็นว่าคุณต้องมีปริญญาโทคุณต้องมีปริญญาเอกคุณถึงจะแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบ superior กว่าคนอื่นอะไรแบบนี้ไหมคุณเบียร์
ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นพออย่างที่ว่านะครับพอแต่ก่อนเนี่ยการศึกษาหรือคุณวุฒิเนี่ยมันไม่ได้เป็น คือมันไม่มีคุณสมบัติหรือฟังก์ชันอย่างอื่นเลยนอกจากเป็นการส่งสัญญาณให้กับ employer ของเราเท่านั้น แต่พอมาสมัยนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเรามีการสร้างหรือปั่น
อืม
<laughs> ให้การศึกษาเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของ status หรือสถานะของคนนะครับในสังคมซึ่งมันก็มาจากความเหลื่อมล้ำเนี่ยแหละเพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เรามีความเหลื่อมล้ำในสังคมที่สูงเนี่ยเราก็จะหาไอ้พวกอะไรก็ได้ที่มันเป็นสัญญาณว่าเนี่ยเราอยู่ในสถานะที่ดีกว่าคนอื่นนะเพราะว่าเรามีสถานะที่ดีกว่าคนอื่นปุ๊บเนี่ย
อือฮึ ครับ อืม
accessibility สำหรับคือการไปถึงเข้าถึงของ อย่างที่คุณโชวนบอกนะ
อืม
การรักษาที่ดีกว่าหรือว่า connection ที่ดีกว่าผมมันสูงกว่าเยอะมาก
อืม
แล้วมันก็เป็นอะไรได้ที่เข้าใจได้ง่ายง่ายมากเลยนะครับนะว่าในเหตุการณ์ที่เรากำลังเห็นในสังคมปัจจุบันของเราเนี่ยที่มีการซื้อขายคุณวุฒินะหรือซื้อขายงานวิจัยมันเป็น
อืม
market ที่เปิดขึ้นมาเพื่อรองรับ ความต้องการที่จะผลักดันตัวเอง ให้ไปสู่จุดตรงนั้นให้ได้ โดยจ่ายเงินแค่นิดเดียวนะอาจจะไม่ใช่นิดเดียวก็ได้ แต่เมื่อเทียบกันกับการลงมือลงแรงเรียนสูงๆเนี่ยมันถูกกว่ากันเยอะ ใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือมันเป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงพอสมควร เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าการศึกษาถ้ามันซื้อได้ แล้วคนไม่สามารถ tell the difference ได้คือแยกออกได้ว่าคนนี้เรียนสูงจริงๆ หรือคนนี้ไม่เรียนสูงจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็อาจจะส่งผลต่อความสุข ของมวลชนส่วนรวมด้วย คนคงเข้าใจว่าถ้าสมมติว่าเราพยายามมากๆในการเรียน แล้วเราภูมิใจเราได้ออกมาได้ปริญญาโทเราภูมิใจ แต่ว่าเราต้องไปแข่งขันกับคนที่ จบแบบได้ก็บอกก็ได้ปริญญาเอก นะแต่จริงๆเป็นปริญญาเอกที่เขาซื้อมา
อืม ซื้อ ซื้อมา
โอ้โห
เออ เออ
เท่านั้นแหละ
เราจะรู้สึกแบบเราจะรู้สึกเหมือนคล้ายๆกับทำไมกูต้องพยายามขนาดนี้คือแบบคนอื่นแบบก็ซื้อมาอะไรอย่างงี้ไหมคุณเบียร์มันจะทำให้เราแบบ
ผม ถูกต้อง
เครียด
ใช่
เออ
ใช่แต่เดี๋ยวผมจะเว้นเอาไว้ในเรื่องตรงนี้เอาไว้พูดใน episode หน้าเพราะเดี๋ยว episode หน้าเราพูดเรื่องการความเชี่ยวชาญในเรื่องของโมเดลจริงๆว่ามันมีอะไรมาอธิบายในตรงนี้มันมีผลอะไรบ้างต่อพฤติกรรม
อ่าใช่ใช่
ของคนในสังคมด้วยนะครับ
อืม เอันนี้คำถามต่อไปให้คุณเบียร์แล้วกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้ว เราตอนเนี้ยเรายังต้องเรียนสูงๆอีกไหมคุณเบียร์
โอเคแล้วผมจะบอกว่าการเรียนสูงๆเนี่ยในเชิงของเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันพิสูจน์ให้เราเห็นได้เลยว่ามันสำคัญจริงๆนะครับ
อืม อืม
คนที่จบสูงนะมีรายได้ที่ดีกว่าคนที่ไม่ได้จบสูงอันนี้ชัวร์ถ้าจบแบบแน่นอนนะชัวร์ๆนะถ้าคุณเลือกได้นะคุณควรที่จะไปลงทุน ดีกว่า
อืม
กับการศึกษายิ่งเรียนสูงเท่าไหร่โอกาสที่คุณจะมีรายได้สูงมากขึ้นเท่านั้น มันก็จะสูงขึ้นตามๆกันไปเนี่ยคือชัวร์ๆอยู่แล้วคุณควรที่จะเรียนสูงๆไม่ควรจะไปซื้อคุณวุฒินะเพราะว่าในสังคมที่มีเทคโนโลยีขนาดนี้ที่คนทุกคนยอม
อืม อืม
ออกมา บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้ว มาจับผิดกันได้แล้วเนี่ยมันไม่คุ้มเลยแต่ถ้าให้ถามผมว่าควรจะเรียนสูงๆไหมก็ถ้าคุณทำได้คุณก็ควรจะทำมันเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดในชีวิต
อืม อ่ะมันเป็นการลงทุนเนาะก็ผมก็ยังมองเหมือนคุณเบียร์นะผมก็รู้สึกว่า
ครับ
หลายๆครั้งนะครับเราอาจจะเคยได้ยิน วุฒิการศึกษาไม่สำคัญหรอกนู่นนี่เดี๋ยวนี้เขามองประสบการณ์อะไรเงี้ยคือแบบเรามักจะได้ยินเราอาจจะเห็นแบบบทความบางบทความที่แบบแบบบางบริษัทไม่ได้สนใจเรื่องแบบวุฒิการศึกษาแล้วอะไรเงี้ยครับมันเป็นส่วนน้อยอันนี้
ส่วนน้อยมากๆ
ต้องบอก
survivorship bias ด้วย
เออใช่มันต้องบอกว่าเป็นส่วนน้อยแล้วก็เป็นอย่างที่คุณเบียร์บอกเป็น survivorship bias เนาะเราต้องอย่าลืมว่าเราไม่ได้หมายความว่าแบบเราจะอยู่ในจุดนั้นได้ที่สามารถที่จะโอ้ฉันเป็นผู้ชนะโดยที่ไม่ต้องแบบเรียนการศึกษาคือเรามักจะไปมองบิลเกตมักจะไปมองมาร์คซักเกอร์เบิร์กมักจะไปมองแบบคนที่แบบประสบความสำเร็จโดยที่แบบไม่ได้ไปเรียนมหาลัยหรือว่าแบบ drop out จากมหาลัยอะไรเงี้ยครับซึ่ง เราต้องมองนะครับว่าแบบสถานการณ์ของเรากับของเขาอื่นเนี่ยที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันแตกต่างกันโดยเฉพาะในบ้านเราหรือว่าอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเขาเรียกว่าไงอย่าไปมองแค่ด้านเดียวแล้วกันแล้วก็เวลาหาข้อมูลนะครับก็พยายามหาข้อมูลให้เยอะๆเนาะเวลาอยากจะเรียนต่อหรือว่าอะไรก็ตามนะครับพยายามที่จะแบบอย่างที่เราบอกแล้วกันครับว่าการเรียนเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับผมก็ยังไงสำหรับคนที่กำลังฟังพอดแคสต์นี้อยู่นะครับเป็นน้องๆหรือว่าคนที่แบบกำลังตัดสินใจเรียนหรือว่าอะไรเงี้ยครับก็นะครับก็เป็นการลงทุนที่ดีมากๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับของ episode นี้เดี๋ยว episode หน้าเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อครับขอบคุณมากเลยครับคุณเบียร์
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ